วันนี้ทางช่องได้เปิดปุ่ม Super Thanks เป็นปุ่มสนับสนุนช่อง โดยกดปุ่มขอบคุณ จากนั้นเลือกจำนวนตามที่ต้องการได้เลย หากท่านใดสนใจสนับสนุนช่อง สามารถกดปุ่มนี้เลยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่อง MATHS TERRY นะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการเข้าสู่บทเรียน การเรียนรู้การวิเคราะห์ความไม่จำเป็นตามหลักการทางคณิตศาสตร์ ของตัวดับขนมไทย หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังหน่วยการเรียนรู้ต่างๆแต่ละเมนู ทางช่องก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังใช้สติในการนำการวิเคราะห์ไปพิจารณานะครับ เพราะเป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น โดยในคลิปนี้นะครับทางช่องก็จะมาวิเคราะห์บทเรียนเกี่ยวกับการรังสรรค์เมนูนะครับ เพื่อที่จะปรุงเมนูออกมาดับขนมไทย หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับการสัญจรที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เข้าสู่เมนูที่หนึ่งเลยนะครับ โดยเมนูที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นเมนูของท่านอาจารย์ชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับใต้ทุกหลักชุดน้องแมวนะครับ การรังสรรค์เมนูในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนดับแปด ออก สามเจ็ด ผ่าน ส่วนอัตราการปรุงเมนูในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม วิเคราะห์อัตราการปรุงเมนูดับใต้ทุกหลักดับสอง ในเมนูที่หนึ่ง พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณก่อนนำไปรังสรรค์เมนูออกมานะครับไปกันต่อที่เมนูที่สอง จะเป็นเมนูของอาจารย์หนุ่มขอนแก่น จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับเฉพาะ สิบ หน่วยเหนือร้อยไม่เกี่ยว การปรุงแต่งเมนูนะครับในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ดับเฉพาะ สิบ หน่วยเหนือ สอง ออก สี่ ห้า สิบ ออก สี่ หน่วยออก ห้า ผ่าน สำหรับอัตราการรังสรรค์เครื่องปรุงเพื่อที่จะปรุงเมนูออกมาในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม หกแปด ได้อัตราการปรุงอยู่ที่ดับเฉพาะ สิบ หน่วยเหนือ ศูนย์ ร้อยไม่เกี่ยวของอาจารย์หนุ่มขอนแก่น พิจารณาเมนูที่สองอย่างมีวิจารณญาณนะครับไปกันต่อที่เมนูที่สาม จะเป็นเมนูของอาจารย์คู่เงินนะครับ จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงเครื่องปรุงดับคู่เงินเหนือนะครับ สถิติอัตราการรังสรรค์เมนูก็ยังถือว่ายังเดินดี โดยในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ดับ เก้า ห้าศูนย์สี่ หนึ่งสามสองสอง สามหนึ่ง แล้วก็สี่ศูนย์ ออกสี่ห้าผ่าน ส่วนอัตราการปรุงแต่งเมนูในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมนูอาจารย์คู่เงินได้วิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับเหนือนะครับ ก็จะมีดับ ห้าหนึ่งหกศูนย์ เจ็ดเก้าแปดแปด เก้าเจ็ด แล้วก็ศูนย์หก ในเมนูที่สามพิจารณาอัตราการปรุงเมนูอย่างมีวิจารณญาณต่อไปไปกันต่อที่เมนูที่สี่จะเป็นเมนูของอาจารย์คู่เงินใต้จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับใต้นะครับ สถิติก็ยังถือว่ายังเดินดีโดยในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ดับ ศูนย์ห้าหนึ่งสี่ สองสามสามสอง สี่หนึ่งห้าศูนย์ หกเก้าเจ็ดหก แปดห้าเก้าสี่ แล้วก็ศูนย์สาม ออกสามเจ็ดผ่าน ส่วนอัตราการรังสรรค์เมนูเพื่อที่จะปรุงเมนูออกมาในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับ ห้าสองหกหนึ่ง เจ็ดศูนย์แปดเก้า เก้าแปดศูนย์เจ็ด หนึ่งหกเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าหนึ่งแปด แล้วก็สองเจ็ด รอการประกาศผลว่าอัตราการปรุงเมนูจะคัดสรรออกมาได้เมนูที่แสนอร่อยหรือไม่ในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม หกแปด นะครับไปกันต่อที่เมนูที่ห้าจะเป็นเมนูของอาจารย์ pimmy จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับเฉพาะหน่วยเหนือ สิบ กับร้อยไม่เกี่ยว สถิติอัตราการรังสรรค์เมนูรวมหลุดอยู่ สี่ ครั้งนะครับ โดยในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน อัตราการปรุงเครื่องปรุงดับเฉพาะหน่วยเหนือ ห้า กับ แปด ออก หนึ่ง สี่ ห้า หน่วยออก ห้า ก็ถือว่าหลุดตามหลักการทางคณิตศาสตร์ อัตราการรังสรรค์เมนูหากครั้งไหนที่หลุดครั้งต่อมาจะกลับมาเดินดีอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านใดที่ตามเมนูนี้พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณ ในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม อาจารย์ pimmy ได้วิเคราะห์การรังสรรค์เมนูดับเฉพาะหน่วยเหนือ สี่ กับ สอง สี่ กับ สอง ในเมนูที่ ห้า พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปนะครับไปกันต่อที่เมนูที่ หก นะครับ จะเป็นเมนูของอาจารย์กลุ่มนักการพารวย จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูเพื่อที่จะปรุงเมนูออกมา ดับเฉพาะร้อยเหนือ สิบ กับหน่วยไม่เกี่ยว การรังสรรค์เมนูในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ดับเฉพาะร้อยเหนือ แปด ออก หนึ่ง สี่ ห้า ร้อยออก หนึ่ง ผ่าน ส่วนการรังสรรค์เมนูในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม เมนูอาจารย์กลุ่มนักการพารวยวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับเฉพาะร้อยเหนือ เจ็ด สิบ กับหน่วยไม่เกี่ยว ในเมนูที่ หก พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปนะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่เจ็ดจะเป็นเมนูของอาจารย์กลุ่มและกันพารวยอีกหนึ่งชุดจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับเฉพาะสิบหน่วยเหนือร้อยไม่เกี่ยวนะครับ การรังสรรค์เมนูในวันที่สิบหกพฤศจิกายนอัตราการปรุงเครื่องปรุงดับเฉพาะสิบหน่วยเหนือเก้าออกสี่ห้า สิบออกสี่หน่วยออกห้าผ่าน ส่วนการรังสรรค์เมนูในวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมนูอาจารย์กลุ่มและกันพารวยวิเคราะห์อัตราการปรุงเครื่องปรุงดับเฉพาะสิบหน่วยเหนือศูนย์ร้อยไม่เกี่ยวในเมนูที่เจ็ดพิจารณาก่อนนำไปรังสรรค์เมนูออกมาอย่างมีวิจารณญาณนะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่แปดจะเป็นเมนูของอาจารย์ชุดพื้นสีดำจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงแต่งเครื่องปรุงนะครับเมนูที่แปด ดับร้อยสิบตัวเหนือชุดการปรุงที่หนึ่ง อัตราการรังสรรค์เมนูหรือสถิติรวมหลุดอยู่ห้าครั้งโดยในวันที่สิบหกพฤศจิกายนดับร้อยสิบหน่วยเหนือแปดออกหนึ่งสี่ห้าผ่านส่วนการปรุงเครื่องปรุงเมนูนี้ในวันที่หนึ่งธันวาคมวิเคราะห์อัตราการใส่เครื่องปรุงดับร้อยสิบหน่วยเหนือสองในเมนูที่แปดพิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไป ไปกันต่อที่เมนูที่เก้านะครับจะเป็นการรังสรรค์เมนูดับ ร้อยสิบหน่วยเหนือชุดการปรุงสามสามนะครับพื้นสีดำโดยอัตราการรังสรรค์เมนูหรือสถิติรวมหลุดสามครั้งโดยในวันที่สิบหกพฤศจิกายนอัตราการรังสรรค์เมนูดับร้อยสิบหน่วยเหนือเก้าออกหนึ่งสี่ห้าผ่าน ส่วนการรังสรรค์เมนูเพื่อที่จะปรุงเมนูออกมาในวันที่หนึ่งธันวาคม วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับร้อยสิบหน่วยเหนือดับหนึ่งพิจารณาอัตราการปรุงเครื่องปรุงเมนูนี้อย่างมีวิจารณญาณนะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่สิบจะเป็นเมนูของอาจารย์ดังเมสไซจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับ ใต้ ทุกหลัก นะครับ การรังสรรค์เมนูหรือสถิติรวมหลุดอยู่สี่ครั้งโดยในวันที่สิบหกพฤศจิกายนดับเก้าออกสามเจ็ดผ่านจากที่ทำสถิติหลุดในวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนก็กลับมาเดินดีต่อสิบหกพฤศจิกายน ส่วนการรังสรรค์เมนูในวันที่หนึ่งธันวาคมวิเคราะห์อัตราการปรุงแต่งเครื่องปรุงดับใต้ทุกหลักดับสี่ ในเมนูที่สิบพิจารณาก่อนนำไปคัดสรรเมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่สิบเอ็ดจะเป็นเมนูของอาจารย์นาคิโน ชุดวิเคราะห์อัตราการตวงเครื่องปรุงดับเหนือตัวตรง โดยอัตราการรังสรรค์เมนู สิบหก พฤศจิกายน ดับ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หก สอง ห้า สาม สี่ สี่ สาม ห้า สอง หก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า แล้วก็ เก้า แปด ออก สี่ ห้า ผ่าน ส่วนการรังสรรค์เมนูเพื่อที่จะปรุงเมนูออกมาในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม อาจารย์นาคิโนวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับเหนือตัวตรง ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง หก สาม ห้า สี่ สี่ ห้า สาม หก สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ แล้วก็ เก้า เก้า ในเมนูที่ สิบเอ็ด นะครับ พิจารณาอัตราการรังสรรค์เมนูอย่างมีวิจารณญาณต่อไป ไปกันต่อที่เมนูที่ สิบสอง จะเป็นเมนูของอาจารย์นาคิโน จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับเฉพาะ สิบ หน่วยเหนือร้อยไม่เกี่ยวนะครับ อัตราการปรุงแต่งเครื่องปรุงในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ดับเฉพาะ สิบ หน่วยเหนือศูนย์ออก สี่ ห้า สิบ ออก สี่ หน่วยออก ห้า ผ่าน การรังสรรค์เมนูก็ถือว่าผ่าน ส่วนการตวงเครื่องปรุงเพื่อที่จะปรุงเมนูออกมาในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ ดับเฉพาะ สิบ หน่วยเหนือสาม ร้อยไม่เกี่ยว ในเมนูที่ สิบสอง นะครับ ก่อนนำไปรังสรรค์เมนูออกมาก็คัดสรรเมนูอย่างมีวิจารณญาณนะครับไปกันต่อที่เมนูที่ สิบสาม จะเป็นเมนูของอาจารย์เจนะครับ จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการตวงวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูออกมา ดับเหนือตัวตรง ทั้งหมด สาม ชุดการปรุงเมนู โดยในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ เหนือชุดการปรุงที่ หนึ่ง ดับ แปดศูนย์ ถึง แปดเก้า ชุดการปรุงที่ สอง ดับตั้งแต่ เก้าศูนย์ ถึง เก้าเก้า ชุดการปรุงที่ สาม ดับ ศูนย์สี่ ถึง เก้าสี่ ออก สี่ห้า ผ่านนะครับ ก็ผ่านทั้ง สาม ชุดการปรุงเมนู ส่วนวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมนูอาจารย์เจ ได้วิเคราะห์ตวงวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูออกมาได้อัตราการตวงเครื่องปรุง ชุดการปรุงที่ หนึ่ง ดับ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด แล้วก็ เก้าเก้า เน้นไปที่ดับหลักสิบหมายเลขเก้าตัวตรงนะครับ ส่วนชุดการปรุงที่ สอง อัตราการตวงวัตถุดิบ การปรุงได้ดับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า แล้วก็ หนึ่งหนึ่ง นะครับ ต่อมาชุดการปรุงเมนูที่สาม อัตราการตวงวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูออกมาได้ดับ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ หก ห้า หก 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 เจ็ด หก แปด หก และก็ เก้า หก เน้นที่หน่วยหมายเลขหก นี่ก็จะเป็นของอาจารย์เจดับเหนือตัวตรงพิจารณาการตวงวัตถุดิบก่อนนำไปคัดสรรเมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่สิบสี่จะเป็นเมนูของอาจารย์เจอีกหนึ่งชุดจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูการตวงวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับใต้ตัวตรง โดย สิบหก พฤศจิกายนดับชุดการปรุงที่หนึ่งดับ แปดศูนย์ถึงแปดเก้า ชุดการปรุงที่สองดับ เก้าศูนย์ถึงเก้าเก้า ชุดการปรุงที่สามดับ ศูนย์ห้าถึงเก้าห้า ออก สามเจ็ด ผ่าน ส่วนอัตราการตวงวัตถุดิบนะครับ ตวงเครื่องปรุง เพื่อที่จะปรุงเมนูออกมาในวันที่หนึ่งธันวาคม หกแปด เมนูอาจารย์เจได้อัตราการตวงวัตถุดิบได้ชุดการปรุงที่หนึ่งดับ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด แล้วก็ เจ็ดเก้า เน้นที่ดับหลักสิบหมายเลขเจ็ด ส่วนชุดการปรุงที่สอง อัตราการตวงวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูออกมาดับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด แล้วก็ หนึ่งเก้า เน้นที่ดับหลักสิบหมายเลขหนึ่ง แล้วก็ชุดการปรุงที่สาม อัตราการตวงวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับ ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม แล้วก็ เก้า สาม เน้นที่หน่วยหมายเลขสามนะครับ พิจารณาเมนูที่สิบสี่ ก่อนนำอัตราการตวงวัตถุดิบไปคัดสรรเมนูออกมานะครับไปกันต่อที่เมนูที่สิบห้า จะเป็นเมนูของอาจารย์กลม จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนู ชุดวิเคราะห์ อัตราการตวงวัตถุดิบตรงกลับนะครับ ดับตรงกลับไม่น่ามาใต้นะครับ โดย สิบหก พฤศจิกายนออก สามเจ็ด ก็ผ่านนะครับ โดย หนึ่ง ธันวาคม หกแปด อัตราการตวงวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูออกมา ดับได้ตรงกลับก็จะมีดับ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ สอง ห้า ห้า สอง สอง แปด แปด สอง ห้า แปด แปด ห้า สาม หก หก สาม สาม เจ็ด เจ็ด สาม หก เจ็ด เจ็ด หก สี่ ห้า ห้า สี่ สี่ หก หก สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด แปด สี่ ห้า หก หก ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า หก แปด แปด หก เจ็ด แปด แปด เจ็ด ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง สาม สี่ แล้วก็ สี่ สาม นี่ก็จะเป็นอัตราการตวงวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูที่สิบห้าออกมาอย่างมีวิจารณญาณนะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ สิบหก จะเป็นเมนูของอาจารย์นัน จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนู การตวงวัตถุดิบดับได้ทุกหลัก สถิติอัตราการตวงวัตถุดิบสถิติรวมหลุดสองครั้ง เดินดีอยู่สิบครั้งนะครับ โดยในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ดับสี่ ออกสาม เจ็ดผ่าน ส่วน หนึ่ง ธันวาคม อัตราการตวงวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูออกมาดับได้ทุกหลักดับสี่ ในเมนูที่ สิบหก นะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ สิบเจ็ด จะเป็นเมนูของอาจารย์กุ้ง จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนู ดับเฉพาะ สิบ ใต้ หน่วยไม่เกี่ยว การรังสรรค์เมนูหรือสถิติก็ยังถือว่ายังเดินดี โดยในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ดับ สิบ ใต้ สอง ออก สาม เจ็ด สิบ ออก สาม ผ่าน ส่วนการตวงเครื่องปรุงวัตถุดิบที่จะปรุงเมนูในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม อาจารย์กุ้งได้วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับเฉพาะ สิบ ใต้ หก นะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ สิบแปด จะเป็นเมนูของอาจารย์กุ้งอีกหนึ่งชุด จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับเฉพาะหน่วยใต้ สิบ ไม่เกี่ยวนะครับ โดยสถิติอัตราการรังสรรค์เมนูการคัดสรรวัตถุดิบสถิติรวมหลุด สาม ครั้ง โดยในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ดับหน่วยใต้ สอง ออก สาม เจ็ด หน่วยออก เจ็ด ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม เพื่อที่จะปรุงเมนูออกมาดับเฉพาะหน่วยใต้ ห้า สิบ ไม่เกี่ยวนะครับ ในเมนูที่ สิบแปด ต่อมาเมนูที่ สิบเก้า จะเป็นเมนูของอาจารย์กุ้งอีกหนึ่งชุด จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะหน่วยใต้ สถิติชุดนี้รวมหลุดอยู่หนึ่งครั้ง โดย สิบหก พฤศจิกายน ดับเฉพาะหน่วยใต้ หนึ่ง ออก สาม เจ็ด หน่วยออก เจ็ด ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับเฉพาะหน่วยใต้ แปดสิบ ไม่เกี่ยวในเมนูที่ สิบเก้า นะครับ แล้วก็เมนูที่ ยี่สิบ จะเป็นเมนูของอาจารย์กุ้ง ชุดใหม่พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณ โดยชุดนี้จะเป็นการคัดสรรวัตถุดิบและเครื่องปรุงเพื่อที่จะปรุงเมนูอัตราการปรุงเมนู รวมหลุดอยู่ สาม ครั้ง ช่วงหลังจะหลุดต่อกัน สอง ครั้ง พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณนะครับ โดยหลุดในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน แล้วก็ หนึ่ง ธันวาคม ส่วน สิบหก ขอไปครับ หลุดในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ส่วน หนึ่ง ธันวาคมนะครับ อาจารย์กุ้งได้ตวงคัดสรรวัตถุดิบและเครื่องปรุงออกมา เพื่อที่จะปรุงเมนูดับ หนึ่งร้อยสิบ หน่วยเหนือดับ สาม พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปนะครับ นี่ก็จะเป็นทั้ง ยี่สิบ เมนูในวันนี้นะครับ เพื่อนำมาวิเคราะห์การคัดสรรวัตถุดิบและเครื่องปรุงว่าจะนำอัตราส่วนในส่วนใดไปพิจารณาและรังสรรค์เมนูออกมานะครับ หน่วยการเรียนรู้ต่างๆแต่ละหน่วยแต่ละเมนูนะครับล้วนเป็นการวิเคราะห์ความน่าจะเป็นโปรดใช้วิจารณญาณในการวิเคราะห์และรับชมต่อไปและขอขอบคุณหน่วยการเรียนรู้ของแต่ละอาจารย์ที่ได้คำนวณและวิเคราะห์เพื่อให้ทุกท่านนำไปพิจารณาเป็นแนวทางในการวิเคราะห์ ตัดระดับขนมไทย หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อไป หากชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง MATHS TERRY นะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปและขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และรับฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ